สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะชวนมาทำบัวลอยแก้วอัญชันสาคูกะทิสดนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมไทยที่เนื้อหนึบหนับเข้มข้นหอมมันกะทินะ อร่อยมากๆเลย ช่วงนี้อากาศก็ร้อนนะคะ ใครอยู่บ้านนะคะ ชวนมาทำขนมหวานขนมไทยกินด้วยกันค่ะ เริ่มแรกเลยให้จัดเตรียมดอกอัญชันสดประมาณ สามสิบ ดอก ถ้าใครไม่มีก็ใช้ดอกอัญชันอบแห้งก็ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ค่อยนำมาต้มทีหลังค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อนะคะ ประมาณที่ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ต้มน้ำด้วยไฟกลางให้เดือดเลยค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดจัดแบบนี้นะคะ ก็มาเตรียมแป้งกันเลยใช้แป้งมันสำปะหลังหนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำร้อนที่เมื่อกี้เราต้มเดือดจัดลงไป ทยอยใส่ลงไปแม่มิ้วจะไม่ได้บอกสัดส่วนของน้ำชัดเจนนะ ให้ทยอยใส่ลงไป จนเราสามารถที่จะนวดแป้งให้เป็นก้อนแป้งที่เข้ากันดีแล้วก็เนื้อเนียนได้นะคะ ตอนที่เราใส่น้ำร้อนเข้าไปผสมกับแป้งใหม่ๆจะร้อนมากๆนะคะ ให้ใช้ช้อนแทนสักครู่แล้วก็ค่อยเปลี่ยนมาใช้มือในการนวดก้อนแป้งจนได้เนื้อก้อนแป้งที่เนียนลักษณะเหมือนดินน้ำมันค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้หาพลาสติกนะคะมาแรปคลุมเอาไว้เพื่อไม่ให้ก้อนแป้งโดนอากาศไม่งั้นผิวของเขาจะแห้ง ถ้าใครไม่มีก็ใช้ผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆนะคะ มาคลุมเอาไว้หรือว่าปิดฝาให้มิดเลยก็ได้ค่ะ วันนี้จะทำสองสีนะ ก็คือสีขาวกับตัวสีน้ำดอกอัญชันนั่นเองนะคะ ก้อนแรกเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำนะคะ ตัวสีน้ำดอกอัญชันกันก่อนนะคะ ใช้น้ำเปล่าประมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะ ต้มให้เดือดแล้วก็ใส่ดอกอัญชันลงไปที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ต้มจนเดือดนะ สีออกดีแล้วก็ตักตัวดอกอัญชันออกไปให้หมดค่ะ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะคะ ใส่แป้งมันลงไปหนึ่งถ้วยตวง แล้วก็ทยอยเติมตัวน้ำร้อนดอกอัญชันลงไปผสมค่ะ จะร้อนมากๆให้ใช้ช้อนก่อนนะคะ ถ้าใครทำก้อนแป้งได้แห้งไปก็เติมน้ำได้หรือว่าทำได้เหลวเกินไปก็เพิ่มแป้งได้นะคะ สัดส่วนของน้ำแม่มิ้วไม่ได้บอกให้ชัดเจนก็คือทยอยเติมลงไปอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ก้อนแป้งเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็แรปพลาสติกคลุมเอาไว้ ตอนนี้เราก็ทำก้อนแป้งได้สองสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนำก้อนแป้งสองสีนี้มารวมกัน แล้วแม่มิ้วก็จะใช้ตัวไม้นวดแป้งนะรีดให้เป็นแผ่นนะ ผสมสองสีเข้าด้วยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ แม่มิ้วจะใช้แม่พิมพ์ลายดอกนะ กดลงไปแบบนี้ให้ได้เป็นทรงลายดอกไม้นั่นเองนะคะ ใครไม่มีก็ไปหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เครื่องครัวเบเกอรี่ Shopee Lazada มีขายนะคะ แต่ถ้าไม่ซื้อก็ทำแบบอื่นนะคะ ได้ตามชอบเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นลายดอกแบบแม่มิ้วนะคะ เสร็จเรียบร้อย วันนี้แม่มิ้วทำไม่เยอะนะคะ สูตรนี้ทานได้ประมาณ สามถึงสี่ คนได้นะ จากนั้นก็นำไปต้มได้เลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดแบบนี้ แล้วก็ใส่ตัวแป้งบัวลอยแก้วลงไป ต้มสักครู่นะคะ มันจะลอยตัวขึ้นมา พอลอยตัวขึ้นมาให้ต้มต่ออีกสักประมาณ ห้า นาที จนสุกดีแล้วก็ค่อยตักออกไป น็อกน้ำเย็นจัดเลยนะคะ ได้มาแล้วนะคะ ดอกบัวลอยแก้วอัญชัน น่ารักนะคะ ไซส์มินินะ ก็ใครชอบก็ไปหาซื้อแม่พิมพ์มาทำนะคะ ทำง่ายมากๆเลย เสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราก็มาต้มสาคูกันต่อ วันนี้แม่มิ้วใช้เม็ดสาคูเล็กนะคะ ประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะได้นะ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มนะคะ จนเขาสุกนะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่เม็ดสาคูลงไป ให้คนเล็กน้อยเพื่อไม่ให้จับตัวกันจากนั้นต้มประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นาทีได้นะคะ ตัวสาคูเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยงามนะคะ จากนั้นก็พักเอาไว้ เดี๋ยวเราไปเตรียมกะทิกันต่อเลย วันนี้แม่มิ้วใช้กะทิกล่องของตราอร่อยดีนะ ตวงให้ได้ที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป สูตรนี้จะหวานพอดี ใครชอบหวานน้อยให้ลดหรือว่าหวานมากก็ให้เพิ่มนะคะ แล้วก็เกลือป่นนะ นิดหน่อยนะคะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา จากนั้นก็เปิดไฟกลางค่ะ แล้วก็ใส่ใบเตยนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความหอม ให้คนตลอดแบบนี้ จนน้ำตาลทรายและเกลือละลายดี เริ่มเดือดนะคะ อย่าต้มให้เดือดจัดไม่งั้นกะทิจะแตกมันใช้ไม่ได้นะคะ พอเริ่มเดือดแบบนี้ปิดไฟได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟได้เลย แม่มิ้วจะตักสาคูก่อนนะ จะตักส่วนไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยดอกบัวลอยแก้วอัญชันของเราในวันนี้นะคะ สวยงามน่าทานนะ ใครชอบก็แนะนำเลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำขายได้นะคะ ตามด้วยน้ำกะทิค่ะ ที่มีความเข้มข้นแล้วก็หอมมันนะคะ นี่เลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมทานนะ บัวลอยแก้วสาคูอัญชันกะทิสดนะคะ น่าทานมากๆเลย แม่มิ้วชอบนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมไทยที่ตัวเนื้อบัวลอยคือมีความหนึบหนับ แล้วก็มีความเข้มข้นหอมมันจากตัวน้ำกะทิ แล้วก็วันนี้แม่มิ้วเพิ่มเม็ดสาคูเข้าไปด้วยนะ ก็กลมกล่อมแล้วก็อร่อยพอดีอร่อยมากๆเลยนะ ก็แนะนำเลยนะ ช่วงนี้ใครอยู่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะนำเมนูนี้มาทำกินในครอบครัวกันได้เลยนะคะ ใครทำได้แบบไหนก็มาเม้นบอกกัน แม่มิ้วฝากกดไลค์กดแชร์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่มิ้วก็ฝากไปกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ